คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางไทยนะครับ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับ สวัสดีนะครับผม วันนี้จะพามาย้อนดูนะครับ ย้อนดูวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ เลขที่ให้ไปนะครับ เข้า เก้าเก้า นะครับผม เข้า เก้าเก้า นะครับ นี่นะครับ เลขที่ให้ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาพามาชมสถิติย้อนหลังนะครับ ว่าเข้า เก้าเก้า นะครับ ตามต่อกันเลยนะครับ ตามต่องวดวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามาชม แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เน้นบนล่างไปกลับนะครับผม เน้นบนล่างไปกลับนะครับผม ก่อนจะชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกท่านนะครับผม มาชมกันเลยนะครับผมว่าเด่นตัวใดแน่นะครับเนาะ มาชมกันเลยครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม จัดเน้นๆมานะครับ หลังเข้า เก้าเก้า นะครับผม มาชมกันเลยครับผม เด่นนะครับ ตัวเด่นก็มีสองนะครับผม สองมีหนึ่งนะครับผม ส่วนตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งก็มีหก มีศูนย์นะครับ ส่วนในตารางนะครับ ในตารางมี มีสองนะครับผม มีสอง มีหกนะครับผม มีศูนย์ มีหนึ่งนะครับผม มาชมกันเลยนะครับ แอดมินจับคู่มาแล้วว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ สองตัวนะครับผม สองตัวมีหนึ่งศูนย์นะครับผม มีศูนย์สามนะครับ ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์หกนะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งหกนะครับ แล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ตัวที่ขีดเน้นๆนะครับ เน้นไว้ให้นะครับ มีหนึ่งศูนย์นะครับ ศูนย์สามนะครับ หนึ่งหกนะครับผม มีสองหนึ่งนะครับผมสองสี่นะครับ สองเก้านะครับผม หกเก้านะครับผม หกสี่นะครับผม หกห้านะครับผม ตัวเน้นก็คือสองหนึ่งนะครับสองสี่นะครับหกเก้านะครับตัวเน้นให้นะครับผม ตัวที่ขีดแดงๆคือเน้นนะครับ สำหรับสามตัวนะครับเอ้ยสำหรับเลขเบิ้ลนะครับผม เลขเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สองสองนะครับ เจ็ดเจ็ดนะครับผมหกหกนะครับผม หกหกนะครับตัวส่วนตัวเน้นมีหนึ่งหนึ่งนะครับสองสองนะครับสำหรับเลขเบิ้ลนะครับ สำหรับเลขสามตัวมาชมกันเลยนะครับเลขสามตัว สามตัวก็จะมีสอง สอง สี่นะครับผม หนึ่ง หก เก้านะครับ หก ศูนย์ หนึ่งนะครับเน้นๆก็สอง สอง สี่นะครับผม แล้วก็หนึ่ง หก เก้านะครับผม นี่ครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับที่ ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ดูนะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านชมนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านนะครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ในปีใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ